นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เข้ามาด้านในนะครับ ผม คือจริง ๆ แล้วร้านเก่าเขาน่ะเขาจะอยู่ฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นที่ปักหมุดไว้นะครับ ผมมาผิดที่ไปนิดนึงพอดีเขาย้ายจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งบิ๊กซีนะครับ ผม เดินเข้ามานะครับ เป็น โกดังไม่ใหญ่นะครับ โกดังไม่ใหญ่ โกดังอยู่ริมถนนเลยนะอยู่ริมถนนฝั่งขาเข้า ไปนครนายกนะครับ เข้ามาล็อกแรกนะครับด้านหน้านะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือ เป็นเครื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะถ้วยโถโอชามแล้วกันนะครับ โอเคครับเฮียสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่เปิดทุกวันใช่ไหมเฮีย
เปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันนะครับ ก็เป็นลำโพงแนวญี่ปุ่นมือสองแล้วก็มีของยุโรปด้วยนะครับ
ยุโรป
ผม ที่ด้านหน้านี่คือจัดเป็นชุดไว้เลยใช่ไหมครับเฮีย อันนี้คือจัดเป็นชุดไปเลยนะ เดี๋ยวนะครับ ผมให้ดูแบรนด์นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮียยังไม่ต้องเปิดเทปอะไรเผื่อมันผมกลัวติดลิขสิทธิ์ ฝั่งนี้ก็เป็นแอม integrate นะครับ ของ Pioneer นะครับผม ของ Onkyo นะครับ Kenwood นะครับ นี่ครับ Denon นะครับ Onkyo Yamaha นะครับผม นี่นะครับฝั่งไหนครับเฮียที่จัดชุดไว้เดี๋ยวเฮียนะ
แต่ชุดเนี่ย
เฮียนะ
ดำมันแหละ
นี่นะครับ
JBL อะไรพวกนี้
ของ JBL นะครับ จัดชุดไว้ถ้าสนใจนะครับ ก็ให้ติดต่อเบอร์โทรนะครับ พอดีผมเมื่อกี้ผมมาบันทึกเทปไปรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่า ลืมกดบันทึกนะครับ ของ Yamaha นะครับผม Yamaha ซึ่ง เท่าที่ถามเฮียนะครับ บอกว่า สินค้าญี่ปุ่นหรือของอเมริกาบางตัวนะครับ ก็สามารถใช้ไฟ 220 โวลต์ได้เลยนะครับ คือไม่ต้องผ่านหม้อแปลงก็มีนะครับ ก็จะติดป้ายไว้ แบบนี้นะครับ คือ ถ้าตัวไหนที่ ต้องผ่านระบบหม้อแปลงนะครับ ก็จะ เขียนบอกนะครับ อันนี้ผมให้ดู แบรนด์นะครับ Pioneer นะครับ Pioneer ชุดใหญ่เลย อันนี้ของยามาฮ่านะครับ งานสวยนะครับ ผมว่างานสวยมากเลย นี่นะครับ ชุดของ JBL นะครับ JBL นี่นะครับ ของ Yamaha นะครับ
ไม่เอาอ่ะโอเคเก็บไว้นะ
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่นะครับผมให้ดูแบรนด์นะครับผม ราคาก็เขียนไว้ตรงนี้นะ
ยี่ห้อเลย
14,000นะ น่าจะเป็นชุดนะครับ
เนี่ยลองยัง เออแต่ลองครับ
น่าจะเป็นชุด ฝั่งนี้ก็เป็น แอม integrate นะครับ ของ Yamaha นะครับ Onkyo Sony นะครับบางตัวก็ติดราคานะครับ 7,000 นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็น integrate นะครับผมให้ดูคร่าวๆนิดนึง ด้านในนะครับ เห็นเฮียบอกว่าสินค้าที่เป็นชุดใหญ่ๆนะครับออกไปเยอะแล้วนะครับ คือสินค้าก็จะหมุนเวียนมาบ่อยๆนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะ เดี๋ยวถ้ายังไงสนใจผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับเพื่อ ลูกค้า ใหม่ๆที่เข้ามาดูนะครับฝั่งลำลูกกาคลอง 5 ปทุมธานีนะครับ สนใจจะได้ใช้บริการนะครับผม เนี่ยนะครับ คือแถวที่เป็นล็อกเครื่องเสียงนะครับ ก็มีทั้งที่ใช้ไฟผ่านหม้อแปลงนะครับ อันนี้ของไอว่านะ ที่ผ่านหม้อแปลงแล้วก็บางตัวก็สามารถใช้ไฟ บ้านได้เลยนะ ของไอว่านะครับ เฮียเปิดเพลง เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงเนี่ย ส่วนมากลูกค้าเป็นกลุ่มไหนครับเฮีย
กลุ่มผู้สูงอายุครับ
กลุ่มผู้สูงอายุนะก็คือส่วนมากคือเขาซื้อ ไปฟังเองหรือว่าซื้อไปแบบปล่อย
ซื้อฟังเอง
โอ้
หรือวัยเกษียณเนี่ยเยอะ ลูกค้า
นะ
ถ้าส่วนมากวัยเกษียณ
คือบางตัวมันเป็นมันคลาสสิกเนาะ ของพวกนี้ต้องบอกว่ามันเป็น อะไรที่คลาสสิกนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมมา แนะนำสถานที่แล้วกันนะครับเพราะว่า ผม มาเมื่อหลายปีก่อนนะเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าช่วงไหนติดเพลงลิขสิทธิ์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค